เรียนท่านประธานครับผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภาครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ คงอภิปรายเกี่ยวกับทางทั้งท่านอนันต์แล้วก็ท่านณรงค์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องพิจารณาทั้งสองท่านนะครับแน่นอนนะครับว่า หลังจากนี้นะครับว่า ผมคิดว่าในรอบที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะพิสูจน์คืออภิปรายเรื่องของจริยธรรมนะครับที่ผ่านมาอาจจะพิสูจน์ลำบากนะครับแต่ผมคิดว่าหลังจากนี้นะฮะไม่ว่าท่านใดท่านหนึ่งหรือทั้งสองท่านหรือว่าอาจจะไม่มีเลยทั้งสองท่านเนี่ยฮะจะได้รับการปฏิบัติหน้าที่เป็นกกตในในในครั้งต่อไปเนี่ยครับ ผมก็ยังจะฝากนะครับว่าเนื่องจากผมก็ไม่มีช่องทางในการสื่อสารไปยังสองสองท่านนะครับเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่ใช่คนตัดสินแน่นอนนะครับแม้ว่าผมจะมีหนึ่งเสียงก็ตามนะครับว่าท่านจะได้ผ่านไปเป็นกกตหรือเปล่านะครับทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยครับในองค์กรอิสระนะครับต้องเรียนเท้าความหน่อยนะครับว่า ตอนปี ห้าห้านะครับขออนุญาตนะครับเอ่ยนามซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายอะไรนะครับท่านอาจารย์จรัญ ภักดีนากุลนะครับตอนนั้นมีคดีในศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้เป็นกรรมการศาลรัฐธรรมนูญเอ้ยอยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับแล้วก็ไม่ขอถอนตัวนะครับจากองค์คณะในห้วงเวลานั้นนะครับ ในคดีที่ คดีที่เกี่ยวกับคดีที่มีคนฟ้องร้องเนื่องเนื่องจากล้มล้างการปกครองนะครับตอนนั้นมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเนื่องจากเคยเปิดเผยนะฮะความเห็นส่วนตัวล่วงหน้าไปแล้วก่อนที่จะมาเป็นกรรมการศาลรัฐธรรมนูญอันนี้ก็จะเป็นเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับแล้วอีกอีกท่านหนึ่งนะครับหมาดๆเลยครับท่านประธานครับก็คือตอนมีนานะครับปีหกแปดนี่เองนะครับทางท่านอุดมนะครับรัฐอมฤตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านก็ถอนตัวจากคดีพิจารณาในเรื่องของ ประเด็นที่ที่เรา ได้คำตอบมาว่าจะต้องทำประชามติกี่ครั้งนะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญรัฐสภาจะมีส่วนในการสามารถมีอำนาจในการทำรัฐธรรมนูญ หรือไม่นะรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่นะครับเพราะว่าท่านอุดมเนี่ยเคยให้เป็นพยานในคำวินิจฉัยนะครับที่ สี่ทับสองร้อยหกสิบสี่ นั่นแปลว่าท่านเคยเปิดเผยนะคำวินิจฉัยล่วงหน้านะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือท่านประธานปปชนะครับตอนนั้นปีหกหนึ่งนะครับตอนนั้นขออนุญาตพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคดีที่เป็นหลักฐานสำคัญในระดับประเทศนะครับก็คือคดีแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนนะครับ ตอนนั้นท่านประธานกกตปปชตอนนั้นน่ะท่านก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใกล้ชิดนะฮะกับท่าน ที่เป็นเจ้าเป็นถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับท่านพลเอกประวิตรนะครับ ท่านก็เลยถอนตัวจากจากคดีนี้นะครับก็หวังว่านะครับไม่ว่าทั้งท่านอนันต์หรือท่านณรงค์นะครับ ไม่ว่าท่านใดท่านหนึ่งหรือทั้งสองท่านจะได้เป็นกกตก็ อยากจะให้พิจารณานะครับว่าจะไม่มีส่วนนะฮะในคดีที่เกี่ยวข้องผมต้องยืนยันอีกครั้งนะครับว่า ยังเป็นผู้ต้องหานะครับ ทั้งสวทั้ง สองในสามเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมากกว่านั้นรวมถึงอาจจะเป็นตัวผมเองด้วยซ้ำไปนะครับที่กำลังถูกตรวจสอบอยู่ทั้งหมดเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับและยังไม่ได้เป็นผู้ที่มีความผิดนะฮะแล้วก็แต่ว่าเราจะมีส่วนในการที่จะไปเลือกคนที่จะมีคำวินิจฉัยและเรามีส่วนที่จำนวนอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมคิดว่าสองในสามเนี่ยมีนัยสำคัญแน่นอนนะครับว่าจะมีคำตัดสินผ่านหรือไม่นะฮะก็อยากจะฝากทั้งท่านอนันต์แล้วก็ท่านณรงค์นะฮะอยากจะให้ดูทางท่านอุดมรัตน์อมฤตแล้วก็ท่านจรัญ ภักดีนากุลรวมถึงท่านประธานปปชคนก่อนหน้านี้นะครับเป็นเป็นแนวทางนะครับในการที่จะปกป้องกันปัญหาเรื่องของจริยธรรมโดยเฉพาะเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ก็ฝากไว้เท่านี้ครับท่านประธานครับ